สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดมินเขียวพารวยนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ โค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆเด่นวิ่งบนล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างดูแนวทางกันต่องวด ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆงวดนี้นะคะ คัดมาหมด สูตรหวยลาวก็จะคัดที่86นะคะ คัดตัวเด่นสุดๆนะคะ ของทุกเซียนนะคะ แล้วก็สูตรหวยลาวพ่อเฮงนี่ท่านผู้ชมต้องพิจารณาสูตรหวยลาวพ่อเฮงนี่มันเป็นชุดหลายตัวนะคะ ชุดเยอะ แต่ว่าไม่ได้ให้เอาทุกตัวนะคะ คือให้เอาหลักหน่วยนะคะ เป็นสูตรหลักหน่วยหลักสิบนะท่านผู้ชมเราถ้าเกิด หลักหน่วยยังไม่มีนะคะ ก็ต้องมาดูนะคะ หลักหน่วยของพ่อเฮงนะคะ เด่น0เด่น4เด่น6นะคะ ส่วนของเซียนเป เส้นเป๊ะเขาทุกงวดนะคะ เด่น4 4 3 4 5 4 8นะคะ1มี10 12และ14นะคะ แล้วก็ของเส้นใหม่นะคะ ของเส้นใหม่เด่น3รอง6นะคะ นะคะ แนวทางอันนี้เป็นสูตรหวยลาวของเส้นใหม่นะคะเอสก็จะคัด งวดนี้ล่องคัดเน้นๆนะคะผู้ชม คือคัดมาทุกตัวนะคะ ตัวที่เด่นสุดๆนะคะ งวดนี้มี8มี3บ่ท่านผู้ชมเอาเด่น8เด่นค่ะท่านผู้ชม มี8มี6มี3นะคะ อันนี้ก็คือแอดจะมาจับนะคะผู้ชมนะคะ ว่าเป็นหมดทุกตัวเลยค่ะผู้ชมเนาะนี่คือ ตัวเลข6ตัวนะคะ เลขเด่นนะคะ นะคะ6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่น เด่นสุดๆก็คือ8กับ6นะคะ ส่วนตัวตัวกันนะคะ38นะคะ แล้วก็00 3ตัวนะคะ4 4 8 6 6 0 2 6 1 0นะคะ ส่วนตัวเลขมาชนกันที่3223นะคะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะคัดมาเน้นๆ6ตัว6คู่เด่นนะคะก็86 34 06 32 02และ10นะคะ ตัวกัน24 87และ38เด่นสุดๆ486นะคะผู้ชมก็พิจารณานะคะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะก็ขอให้ปังนะคะต่องวดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ